ส่วนผสมระหว่างเก่ากับใหม่แล้วในใหม่เองก็มีทั้ง ธุรกิจมีทั้งสังคม มีทั้งการเมืองนะครับ ก็ มั่นใจว่าจะช่วยเพิ่มศักยภาพของฝั่งธนในเรื่องของการท่องเที่ยว ในเรื่องเกี่ยวกับเศรษฐกิจริมน้ำนะครับ แล้วก็ช่วยแก้ปัญหาให้กับกรุงธนด้วย ในลักษณะที่มันมีแรงบีบอัดนะจากเรื่องของธุรกิจท่องเที่ยว จากอสังหาริมทรัพย์ราคาสูงกับชุมชน วิถีที่เป็นวิถีเดิมริมน้ำทั่วไปเนี่ยทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยเป็นคนที่ว่าที่ผู้สมัครสสฝั่งธนต้องสามารถแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องชาวฝั่งธนให้ได้นะครับ ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่กันที่ World Market นะครับเราก็จะเริ่มกันที่ของคุณศิรินนะครับ ซึ่งเป็นพื้นที่เก่าของตอนอดีตอนาคตใหม่ ก็มั่นใจว่าคุณศิรินจะสามารถทวงแชมป์คืนให้กับก้าวไกลได้นะครับเศรษฐกิจในเรื่องเกี่ยวกับริมน้ำนะครับ พื้นที่ที่อยู่ไม่ไกลจาก พระนครมากนักนะครับ 450 ตารางกิโลเมตรนะครับ ครึ่งหนึ่งของพระนครพอดี 1.7 ล้านคนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพื้นที่สำคัญที่ควรจะมีศักดิ์ศรีไม่แพ้กับพระนครในการพัฒนากรุงเทพมหานคร แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่ต้องเข้าใจมากกว่านั้นก็คือความท้าทายนะครับ ก็คือเรื่องของการคมนาคมล้วนๆ หลายหลายคนว่าที่ผู้สมัครก็พูดกันเรื่องของคมนาคมทางน้ำเพื่อที่จะใช้ชดเชยเรื่องของคมนาคมรถไฟฟ้า หรือเรื่องของถนนตัดใหญ่ที่ทำให้เกิดปัญหา บางพลัดนะครับพื้นที่ที่มีปัญหา PM 2.5 สูงเป็นอันดับต้นๆของกรุงเทพมหานคร เพราะฉะนั้นเรื่องของพื้นที่ที่อยู่ใกล้เคียงกับพระนครแบบนี้ แต่ว่าเรื่องการคมนาคมก็ดีเรื่องสิ่งแวดล้อมก็ดีนะครับเรื่องความแออัดก็ดี เรื่องการปะทะกันระหว่างวิถีเก่ากับวิถีใหม่ เครือข่ายชุมชนใหม่ที่มากับการท่องเที่ยวที่มากับ คอนโดอสังหาริมทรัพย์กับชุมชนเก่าริมน้ำริมคลองนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องคอยดูแลนะครับบางกอกน้อยก็เป็นพื้นที่แรก ๆ ที่ให้ประสบการณ์ผมในการหาเสียงตั้งแต่ 45 46 47 เพราะฉะนั้นในส่วนตัวแล้วผมก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาที่ฝั่งธนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็คิดว่าจะสามารถสะบัดธงนะครับยึดกรุง แล้วก็ทั้งมหาพระนครอาทิตย์ที่แล้วนะครับเราไปบางกะปิกับคุณหมิวแล้วก็อาทิตย์นี้กับฝั่งธนก็คิดว่าจะสะบัดธงสีส้ม ยึดทั่วกรุงเทพมหานครได้แน่นอน
แต่สสเขตหลายคนเป็นก็เป็นหน้าใหม่
หลายพรรค
ครับ
มีความมั่นใจไหมครับว่าจะสามารถสู้กับคู่แข่งของพรรคอื่นที่เป็นสสเขต
แน่นอนครับเพราะว่าอย่างในตอนอนาคตใหม่ก็ใหม่ทั้งหมดคราวนี้มีทั้งใหม่มีทั้งเก่ามีคนที่มีประสบการณ์ที่เลือกตั้งตั้งแต่อยู่อดีตอนาคตใหม่หรืออาจจะอยู่พรรคเพื่อนบ้านก็มาอยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีทั้งประสบการณ์ที่มีความจำเป็นที่ต้องใช้จากสภาในช่วง 4 ปี แต่ในขณะเดียวกัน ต้องยอมรับว่าความท้าทายสมัยนี้ใช้ประสบการณ์แบบเดิมๆแก้ไขไม่ได้นะมันความท้าทายแบบใหม่ก็ต้องใช้คนที่ใช้ข้อมูลเป็นคิดเป็นสามารถที่จะวิเคราะห์สิ่งที่เกิดขึ้น ในการแก้ไขปัญหาได้เรื่องของคมนาคมเรื่องของ ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยบางทีใช้แต่ประสบการณ์ไม่ได้หรอกครับมันต้องใช้ข้อมูลในการใช้ด้วยแล้วก็เชื่อว่าว่าที่ผู้สมัครที่มี พื้นฐานในเรื่องของธุรกิจก็ดีนะครับพื้นฐานในเรื่องของการเมืองในเรื่องของสังคมก็ดีเนี่ยน่าจะตอบโจทย์ในตรงนี้เพราะฉะนั้นเรื่องของประสบการณ์เรื่องของข้อมูลเรื่องของอุดมการณ์เรื่องของประสิทธิภาพจะเป็นผู้แทนที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่พี่น้องชาวฝั่งธนจับต้องได้แน่นอนในการเลือกตั้งครั้งต่อไป
ในสมัยหน้าเชื่อกันว่าเนี่ยเรื่องธุรกิจการเมืองหรือว่าการซื้อเสียงเนี่ยจะมีมากขึ้นกว่าเดิมยังเชื่อว่ากระแสก้าวไกลจะชนะกระสุนได้ไหมครับ
ผมคิดว่าอันนี้เป็นคำถามที่ต้องถาม ประชาชนเพราะเราต้องกลับไปถามพี่น้องประชาชน ว่าจะยอมรับให้เป็น banana democracy แบบนี้หรือเปล่าเนาะเป็นประชาธิปไตยแบบกล้วยๆหรือว่าเป็นฟาร์มงูเห่าอย่างที่ ทั้งสื่อทั้งในต่างประเทศแล้วก็ในประเทศทำกัน รวมถึงพี่น้องประชาชนคนหาเช้ากินค่ำว่าการทำแบบนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของอุดมการณ์มันเป็นเรื่องของประสิทธิภาพแล้วในช่วงที่พี่น้องประชาชนกำลังเดือดร้อนที่สุดเขากำลังคิดกันว่าจะดึงเชงให้นานที่สุดว่าควรจะไปอยู่ฝั่งไหนจะได้สสครบ 25 คนเสนอตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ก็พี่น้องประชาชนคงจะเป็นคนพิพากษาแบบนี้ก็เชิญชวนตรงนี้เลยครับว่าอยากจะให้พี่น้องประชาชนดูการอภิปราย 152 ครั้งสุดท้าย 152 นี่สส ลงคะแนนไม่ได้เนาะแต่พี่น้องประชาชนลงคะแนนได้คราวนี้ก็เราตั้งใจที่จะเปิดโปงความล้มเหลวแล้วก็ปัญหาทุจริตนะครับส่วยอุทยานเรือสุโขทัยเรื่องของทุนจีนสีเทาทั้งหมดก็คงจะเป็น ปัจจัยที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะลงคะแนนได้ง่ายมากขึ้นแล้วก็ก้าวไกลก็จะทำงานเต็มที่ทั้งในสภาในวาระที่เหลือแล้วก็พื้นที่ในนอกสภาอย่างที่ทุกคนเห็นภาพในวันนี้ด้วย คำตอบแรกก็คือว่าก็ต้องแสดงความยินดีกับเพื่อไทยนะครับแล้วก็พร้อมที่จะทั้งแข่งขันแล้วก็ร่วมมือกับแคนดิเดตทั้งสองท่านนะครับก็รู้จักทั้งสองท่านมานานก่อนที่จะมาเป็นนักการเมืองทั้งคู่นะครับก็พร้อมที่จะแข่งขันเพราะในระบบประชาธิปไตยแบบนี้มันต้องมีทั้งการแข่งขันแล้วก็พร้อมที่จะร่วมมือกันได้นะครับก็นี่ก็เป็นสิ่งแรกส่วนเรื่องของหนักใจไม่หนักใจลงพื้นที่ไหมตอนนี้ผมคิดว่าทุกพรรคการเมืองลงพื้นที่ด้วยกันทั้งหมดเพราะว่าอย่างที่บอกเรามา kick off กรุงธนพื้นที่ที่เรามีศักยภาพนะครับแต่ละพื้นที่ก็ว่ากันไปตามนั้นแต่ว่าสำหรับผมก็ลงทั่วประเทศแน่นอนลงทั่วประเทศก็เขตอาทิตย์หนึ่ง 4-5 เขตเป็นพื้นที่ที่ผมจะต้องลงพื้นที่ไปเต็มที่อยู่แล้วแต่ช่วงนี้ก็อาจจะยังมีสภาอีกสักเดือน2เดือนแต่ยังไงก็จะลงพื้นที่กันเต็มที่อยู่แล้วไม่มีวันหยุดแล้ว
ตอนเลือกตั้งเนี่ยเราแข่งขันกันแต่หลังเลือกตั้งเนี่ยก็อาจจะมีการจับมือพูดคุยร่วมมือกับเพื่อไทยได้ปกติใช่ไหมครับไม่ใช่จุดยืน
เพราะ พรรคร่วมฝ่ายค้านทั้งหมดเนาะแล้วก็เราคิดว่าถ้าเราเอา ภาพใหญ่ของประเทศมาเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็เอาพี่น้องประชาชนมาเป็นตัวตั้งเนี่ยไอ้สูตรทางการเมืองนั้นมันจะถอดออกมาเองโดยมันอัตโนมัตินะครับก็คงจะเป็นเรื่องของไม่ใช่ว่าใครจับขั้วใครเพื่อให้ได้รัฐมนตรีกี่คนกระทรวงไหนอะไรลักษณะอย่างนั้นแต่ว่าเอาปัญหาความท้าทายของพี่น้องประชาชนเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็ถ้าเอาภาพใหญ่มาเป็นตัวตั้งเนี่ยบางทีถ้าหนักนิดเบาหน่อยหรือว่าเราสามารถที่จะสงวนจุดร่วมสงวนจุดต่างกันได้เนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีกับระบบประชาธิปไตยทั้งหมดแล้วก็ไม่ใช่เรื่องของพรรคใดพรรคหนึ่ง
ที่หลายฝ่ายวิจารณ์
คือเราก็อนุมานไปเรื่อยๆเนาะแล้วมันก็มีสูตรอยู่หลายสูตรนะครับผมก็คิดว่าสิ่งที่พรรคก้าวไกลจะทำได้ก็คือว่าสิ่งที่เราควบคุมมันได้ก็คือเงื่อนไขที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนนะครับอย่างพรรคทหารจำแลงไม่ว่าจะเป็น รวมไทยสร้างชาติหรือพลังประชารัฐเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเข้าร่วมไม่ได้อยู่แล้ว อันนี้ก็เป็นหลักการที่เรายืนยันให้ชัดอันที่หนึ่ง อันที่สองเราก็ยังคิดว่าความท้าทายของประเทศไทยเนี่ยชุดคำตอบที่ดีที่สุดอยู่ในพรรคร่วมฝ่ายค้านณปัจจุบัน อันนี้ก็เป็นธงอีกอันนึงที่ตั้งไว้ตรงกลางที่เหลือก็คงต้องให้ประชาชนเป็นคนให้คำตอบมาว่าอยากจะเห็นฉันทามติของประเทศไทยไปในลักษณะใด แล้วก็ตั้งใจทำงานอย่างที่เราพยายามที่จะทำมากกว่า ที่จะมานั่งคาดการณ์กันไปคาดการณ์กันมาเพราะว่ามันก็ออกได้หลายสูตรอยู่แล้ว อันนี้มันมีคำตอบอยู่ในคำถามแล้วประชาชนสามารถทำให้เป็นหมันได้ โดยการที่ทำให้ไม่ถึง 25 คนตั้งแต่แรก แล้วเราก็เห็นอยู่ว่าพอเปิดตัวออกมาแป๊กนะแล้วก็มีความกระจัดกระจาย แต่ละคนที่ดึงเข้ามาก็ไม่รู้ว่ามีความพร้อมเท่าไหร่ ตอนที่เปิดตัวที่บอกว่าเป็น VVIP แต่ละคนก็รู้สึกว่าจะไม่ได้เป็นคนที่อยู่ในการเมืองณปัจจุบันเท่าไหร่แล้วเนาะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี่ยถ้าเกิดพี่น้องประชาชนไม่เห็นด้วยกับการที่บอกว่าจะให้แก้ ให้วาระนายกเกิน 8 ปีนะซึ่งอันนี้เป็นเรื่องของระบบนะครับไม่ได้เป็นเรื่องของบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ในขณะเดียวกันมีประชาชนที่อินโดนีเซียบอกอยากจะให้โจโควีอยู่ต่อเกิน 8 ปีเขาบอกมันไม่ใช่เรื่องของโจโควีมันเป็นเรื่องของระบบประเทศควรที่จะให้ระบบเป็นตัวตั้งไม่ได้ที่จะให้เอาซูเปอร์แมนคนใดคนหนึ่งมาเป็นตัวตั้งถึงแม้ว่าจะเป็นซูเปอร์แมนแต่สำหรับ พลเอกประยุทธ์เป็นยาหมดอายุมาตั้งนานแล้วนะครับแล้วก็เป็นนายกคนละครึ่งมา นานพอสมควรแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นก็ไม่ได้เป็นอะไรที่มันเป็นเซอร์ไพรส์พอถ้าเกิดพี่น้องประชาชนอยากจะทำมันเรื่องนี้ตั้งแต่แรกทำแท้งเรื่องนี้ตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องเลือกพรรคคนที่มีความคิดแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับไม่ให้ครบไม่ได้สสครบ 25 คนเสนอตัวเป็นนายกไม่ได้ตั้งแต่แรกประเทศไทยเปลี่ยนเกมได้ทันที อันนี้อยู่ที่ประชาชนจริงๆขอฝากหน่อยเนาะขอบคุณมากขอบคุณมากฝากก้าวไกลด้วยนะก้าวไกลทั้งสองขอสองใบเลยคราวนี้ครับขอบคุณมากขอบคุณ ครับขอบคุณครับ อ๋อเหรอขอบคุณมากค่ะไหน high five ลงได้ไหม
สวัสดีค่ะ
high five ไหมสวัสดี shake hand shake hand สวัสดีค่ะขอบคุณนะลูก bye bye กินข้าวให้อร่อย สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ขอแรงสนับสนุนด้วยนะครับ อันนี้รองนโยบายรอง
ได้เลยครับ
นี่คนที่ชื่อคุณสิรินว่าที่ผู้สมัครตัวแทนผม
ดีกว่าก่อนโควิด
ไอดีกว่าหลังโควิด
อ๋อดีกว่าหลังโควิดแต่ว่าถ้าเทียบกับก่อนโควิดมานี่ยังไม่กลับขึ้นมาเท่าเดิม
ใช่ค่ะยังเลยยอดยังไม่ค่อยได้เท่าไหร่
ได้ครับไงเราดูนโยบายเราพยายามจะเติมกำลังซื้อให้ประชาชนนะมีเรื่องเพิ่มค่าแรงเพิ่มเงินสวัสดิการเด็กเล็กกับผู้สูงอายุ
ขอบคุณค่ะ
ฝากด้วยครับขอบคุณครับ
ตอนแรกยังเก้ายังเก้า
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับผมได้รับแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ได้รับแล้วนะครับ มีอะไรอยากมีนโยบายอะไรอยากจะฝากไหมครับช่วงนี้เจอปัญหาอะไรเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่นะ
นะครับมีสกยิ่งยง มีคุณไอติมนะครับไอติมคุณไอติมผู้จัดการเกี่ยวกับนโยบายของพวกเราสวัสดีครับ คุณวราพรน้ำพริกแกง สวัสดีนะ พิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ ยังไม่เลือกตั้งเร็วๆนี้ไม่รู้เลือกตั้งเมื่อไหร่ไม่รู้เลือกเมื่อไหร่เราสู้แน่นอนครับเดี๋ยวจะเอาเบอร์มาบอกทุกท่านอีกทีที่เวิลด์มาร์เก็ตนะสวัสดีปีใหม่ทุกท่านขอให้ค้าขายดีตรุษจีนนี้ขอให้ค้าขายได้ดีนะครับ นำทีมร่วมเปลี่ยนแปลงธนบุรี